ยังได้อยู่เบคแฮมรอเพื่อนเติม สายมาเดวี่เดวี่เปิดโค้งๆมาลูกนี้กากาโคกลาหลุดมาลูกนี้ยิงไม่เบคแฮมโค้งๆมาลูกนี้โคก ยิง เลฟฟอร์ดยิง เฮ้ยฮาแลนด์ยิงโอ้ยเจอชนแล้วโยนครับยิงแล้วเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โห แน่คืออะไร เอาเลยครับเจอคริสต์มาสซาลูครับผม โอ้โหมาในแผนนี้อีกแล้วครับแผนปราบเมตานะแผนของโคมิโซนะ
A un estadio que
มาครับผมเข้าสู่เกมการแข่งขันกันดีกว่าครับอันนี้เจอทางด้านของคริสต์มาสซาลูครับ
Condiciones climatológicas
แผนนี้อีกแล้วฮะคริสต์มาส
podrían ser mejores, así que las llamas
หลังสามครับเจอหลังห้าครับ
están a tope. Se ha hablado mucho durante las horas previas al encuentro sobre
รอเพื่อนเติม สายมาเดวี่เดวี่เปิดโค้งๆมาลูกนี้กาก้าโคกโอ้เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับ go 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 หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากริคาโดกาก้าครับนี่ฮะเดวี่เติมเกมมาสุดเส้นแล้วเปิดโค้งๆเข้าหัวพอดีครับ เล่นเร็วเลย
Recibe el balón. A ver qué inventa ahora.
เวลาหลุดมาลูกนี้ยิงเรียบร้อยสองศูนย์ครับ go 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 สองประตูต่อศูนย์จากวิเอร่าครับมาแล้วครับแมนยู ชอบแล้วพี่พูดโก โก้นี่ฮะเรียบร้อยขวาเติมแล้วครับจ่ายมาเบคแฮมโค้งโค้งไม่เบคแฮมโค้งโค้งมาลูกนี้โขกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สะบัดนิดเดียวครับดูจังหวะนี้ฮะ เปิดแล้วขึ้นโขกโอ้โห ยิงเรียบร้อยมาแล้ว สามสอง ครับ โอ้โหเดโก้ฟอรันครับโตคารอส เลฟฟอร์ดยิงโอ้ชนเสาเข้าครับ โอ้โหเดือดนะเกมนี้ครับสามต่อสองครับไล่มาครับคริสต์มาส นี่ครับพลิกแล้วเข้าขวาซัด ชนเสาครับฟอร์ดพลิกแล้วจ่ายต่อลูกนี้โรนัลโดยิงเรียบร้อย สามสาม
Detalles, seguro.
เฮ้ยหลุดลูกนี้ชาวี กาวีเรายังไงจิ้มเรียบร้อย สี่สาม โอ้โห comeback กลับมาได้ครับ
Y espera, que todavía pueden quedar más.
เฮ้ยฮาแลนด์ยิงโอ้โห มาทีห้าลูกเลยบ้าโอ้โหสวยจัด โยกสวยเลยครับตรงนี้ แล้วเปิดตรงๆมาแล้วแลชชี่โคกโอ้โหไม่เข้า
Quiere jugarla rápido hacia adelante.
โอ้โหเจอชนแล้วโยนครับยิงเรียบร้อยมาแล้วครับสี่ต่อสาม สี่ต่อห้าครับ ไม่ยอมครับบอกเลยไม่ยอมฮะ ก็มาดีฮุกฮุกก็มาดีฮุกฮุกจัดไป โอ้โหหลุดเป็นทุ่งเลยฮะเล่นยิงไหมลูกนี้โอ้โหไปยิง
Providencial.
โอเคโขกทิ้งมา เดวี่ โอ้เดวี่พลาดแล้วเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โห อีกแล้วอ่ะจังหวะอย่างนี้อีกแล้วครับคือ เคลียร์ไม่ขาดครับแล้วโดนเอ็มบัปเป้จัดเลยครับตรงนี้
Con eso
ตอนนี้ เฮ้ยเราโฟฟนาโคกนี่ โอ้ยทีเด็ดเตะมุมมาอีกแล้ว
Dos.
และชี่ยิงโอ้โหลำหน้าและชี่
Estaba en fuera de juego.
โอ้ยลำหน้า เอ้ยโดนครับยังไงยกหมดเวลาครับไม่ทันแล้วครับหมดเวลาไปเจ็ดต่อสี่
Pita el final.
ยินดีด้วยรับไปเลยพันห้าสิบทอง
Hay que aceptarlo. Han buscado la victoria con más ambición y eso.